JK โนสวัสดีค่ะ บ้านพร้อมที่ดินติดถนนลาดยางนะคะ แปลงนี้นะคะเนื้อที่ 67 ตารางวาค่ะ อยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์ แนะนำหลังนี้นะคะ เพราะว่าเปิดกิจการหน้าบ้านก็ได้ค่ะทุกท่าน ค้าขายได้ร้านเสริมสวยได้นะคะ สบายเลยค่ะ อยู่ติดถนนลาดยางนะคะ 67 ตารางวา 800,000 บาท พร้อมบ้านต่อรองได้ค่ะ อยู่ใกล้เพชรเกษม 50 เมตรนะคะ ราคาประหยัดค่ะ มีไฟฟ้า มีประปาภูมิภาค ส่วนค่าโอนก็ฟรีนะคะ เป็นที่ดินโฉนดค่ะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ท่านใดสนใจหรือถูกใจนะคะ ติดต่อนัดชมแปลงจริงค่ะ ทักคุยได้นะคะ มีเบอร์ติดต่อใส่ไว้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป เป็นช่องทางการติดต่อผู้ขายแปลงนี้เลยนะคะ และอีกอย่างนะคะสำหรับท่านที่อยากลงโฆษณา ขายบ้านขายที่ดินนะคะ สามารถติดต่อ JK โน ได้นะคะ รับลงโฆษณาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ